คือจริงๆแล้วเหตุการณ์เนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นจากเมื่อ เมื่อครั้งที่แล้ว แล้วก็หนูก็พยายามที่จะเงียบตลอดกับอดีตผู้จัดการเก่านะคะที่ ที่เขาทำเรื่องไว้นะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็เลยพยายามที่จะนิ่งและเงียบเพื่อให้เขากลับตัวกลับใจและคิดได้นะคะ แล้วก็ทีนี้เขาก็ ในความคิดของหนูเนี่ยค่ะเขายังเขายังคิดไม่ได้ แล้วเขายังไปยุยงปลุกปั่นให้ลูกค้าลูกทัวร์ อ่าอาจจะ ได้รับความเสียหายเข้าเดือนอ่ากันยายน มีลูกค้ารายหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับทัวร์นะคะ ที่จ้างหนูทำงานอีกงานหนึ่ง ได้โทรมาคุยกับหนูว่าน้องอิม พี่อะโอนเงินให้น้องอิมแล้วนะทำไมน้องอิมยังไม่มาทำงานให้กับพี่ หนูก็เลยบอกว่าอ้าวหนูได้เงินนิดหนูได้เงินแค่บางส่วนอยู่เลย เขาก็บอกว่าพี่โอนให้น้องอิมครบแล้วนะคะ ไม่จริงหรอกพี่แล้วก็คุยคุยเล่นกันเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นแฟนคลับเราเป็นเหมือนพี่เป็นน้องกันอะไรเงี้ยแล้วพี่โอนให้อดีตผู้จัดการน้องอิมครบแล้วนะคะ หนูเลยเกิดความพิรุธในใจ เพราะว่าหนูคิดกับเขาเสมอว่าเขาคือคนในครอบครัว อดีตผู้จัดการหนูเนี่ยค่ะ ได้กระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากๆ ในสิ่งที่เขาก่อขึ้นมา สิ่งที่เขาก่อขึ้นมาคือรุนแรงนะคะสำหรับหนูนะ ผู้บริสุทธิ์ร้อยกว่าคนและตัวหนูอีก ครอบครัวหนูอีก แฟนคลับและลูกทัวร์ได้ส่งหลักฐานมาให้หนู กับสิ่งที่เขายั่วยุปลุกปั่น ใส่ร้ายป้ายสีหนูทำให้หนูมองไม่ดี และเป็นสิ่งที่ไม่เป็นความจริง หลายข้อความมากๆเลยทำให้หนูดูไม่ดีทำให้ลูกทัวร์ไม่เข้าใจหนูตอนที่หนูจะคืนเงิน หลังจากนั้นเราก็เคลียร์กันด้วยดีค่ะ แล้วก็ ลูกทัวร์ก็ ส่งหลักฐานต่างๆมาให้หนูด้วยความสงสารว่า คุณอิมคุณอิมโดนเยอะจริงๆเนาะเนี่ยเขาก็ขอโทษหนูนะที่ตอนแรกมองหนูไม่ดีอะไรเงี้ยโทรไปหาลูกค้าหนู ใส่ร้ายป้ายสีหนู แต่งเติมถ้อยคำให้หนูดูแย่ทั้งๆที่หนูไม่ได้กระทำ ซึ่งหลักฐานทุกอย่างเนี่ยหนูโกหกไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นหลักฐานตาครุฑ สิ่งที่หนูพูดมาทุกอย่างเนี่ยคือเรื่องจริงหนูวันนี้หนูเลยจะมาเรียกร้องความเป็นธรรมกับชีวิตหนูบ้างตลอดที่ผ่านมาหนูให้อภัยเขามาตลอดเงียบมาตลอดโดนมาตลอดมีการคอมเมนต์ในในในโซเชียลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะที่เกี่ยวกับเรื่องทัวร์อะไรเงี้ยหนูก็พยายามที่จะเงียบแล้วก็พยายามที่จะคุยหลังบ้านให้ดีที่สุดเพราะเพราะอยากว่าไม่อยากให้ผู้จัดการมีเรื่องมีราวให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ใส่ร้ายแต่งเติมถ้อยคำให้เราดูแย่ให้ให้ลูกค้าลูกทัวร์ดูอิมไม่โอเค สิ่งที่เขากระทำแบบเนี้ยมันทำลายชื่อเสียงที่อิมสะสมมาโดยถ้อยคำที่เขาแต่งเติมที่ไม่เป็นความจริงทำให้อิมเสื่อมเสียถึงธุรกิจอีกหลายๆอย่างของในชีวิตอิมและเสื่อมเสียชื่อเสียงในวงการบันเทิงอีกด้วยค่ะ สิ่งที่เขาว่าร้ายทั้งหมด
เป็นข้อความแชทใช่ไหมคะ
สิ่งที่เขาใส่ร้ายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการ แชทไม่ว่าจะเป็นการคุย หนูไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นคนอันนี้นะลูกลูกค้าลูกทัวร์แล้วก็ผู้ใหญ่คนนั้น ที่หนูบอกตะกี้ค่ะส่งหลักฐานทั้งหมดเพราะเขาสงสารมันถึงเวลาแล้วที่ เขาทำผิดเขาควรต้องได้รับในสิ่งที่เขากระทำอะค่ะ เป็นหลักล้านค่ะซึ่งบอกก่อนเลยนะคะว่าทัวร์นี้
เขาได้ไปเท่าไหร่
อ่ามัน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 ฉางมันฉางไปสามอันนะมันมีเอเจนซี่ที่ร่วมกับเขาและตัวเขาแล้วก็แลนด์ บอกตัวเลขได้ค่ะตรงนี้สบายอยู่แล้ว
พวกคร่าวๆก็ได้
ก็ประมาณหลักบอกหลักล้านนะคะหลักล้านถ้ารวมสามสามอันนี้นะคะ
แล้วตัวที่
เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้เมื่อเมื่อเมื่อไม่กี่วันแต่ว่าทางแลนด์นี่ก็ยังไม่ได้เพราะว่าเราก็เข้าใจ
แสดงว่าตอนนี้
อ๋อ
แจ้งความ
ได้ค่ะก็ตอนแรกกว่าจะได้กว่าจะได้คืนเขาก็บ่ายเบี่ยงตลอดว่าเงินเนี่ยอยู่ที่ทางสายการบินไงพี่
แสดงว่าตอนนี้ก็เขาก็คืนให้เราหมดแล้ว
ใช่พอพอพอคืนเสร็จแล้วอย่างอย่างที่หนูได้บอกเมื่อสักครู่นี้ไงคะว่าหนูก็ได้ รีบจัดคืนให้กับบางส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เป็นประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหกนะครับก็หมิ่นประมาทผู้อื่นนะครับซึ่งทำให้คุณอิมเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับโทษก็ คุกหนึ่งปีปรับ สองหมื่น ครับอันนี้เป็นโทษสูงสุดครับ
พี่ทนายครับคุย
แล้วก็หนูยังจะเรียกร้องความเสียหายอีก
อ่าแล้วก็เรียกค่าเสียหายอีกต่างหากครับผม
คือหนูก็เรียกร้องตามกฎหมายค่ะอย่างที่ที่รัชพลบอกทนายรัชพลบอกนะคะว่าประมาณนั้นแล้วก็จะเรียกร้องค่าเสียหายอีกเจ็ดหลักค่ะความยุติธรรมของ ของกฎหมายอะค่ะดำเนินคดีให้กับเขาเพื่อให้เขาหยุดอะค่ะ หนูขอเรียกร้องสิทธิความเป็นธรรมดีกว่าค่ะเพราะหนูยอมมาตลอดเลย หนูว่าเรื่องแบบนี้ให้ให้ทนายจัดการเลยดีกว่าค่ะเพราะว่า ทุกอย่างที่หนูพูดไปเป็นเรื่องจริงแล้วทุกอย่างก็มีเอกสารทางกฎหมายที่ที่ตำรวจ คือหนูขอ ขอจบแบบ คือหนูขอบคุณมากๆเลยนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะถามว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีที่แฝงอยู่ทำให้หนูได้เรียนรู้ว่า ตรงเนี้ยค่ะเป็นประสบการณ์ชีวิตหนู